ทำวีซ่ามาแต่งงาน แต่ตัดสินใจกลับประเทศไทยทันที เอ่อ เรื่องนี้เป็นเรื่องของน้องคนหนึ่ง เอ่อ อยากจะแชร์ประสบการณ์ของตัวเอง ก็เราขอขอบคุณน้องเขาก่อนเลยนะคะว่าที่เอาเรื่องของตัวเองมาแชร์ให้กับ เอ่อ คนไทยหลาย ๆ คนได้รับรู้ว่ามีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นด้วย น้องคนเนี้ยคบกับฝรั่งมา เอ่อ ก็ ห้าหก ปีอยู่ น้องเขาทำงานดีนะคะ เงินเดือนดี ก็น้องเขาก็อายุ สี่สิบ กว่า คราวนี้เขาเลยตัดสินใจว่า ก็ได้คบมาฝรั่งก็เปย์ดี ให้ดีอะไรดี ฝรั่งเขาบอกว่าเขาก็ทำงานเงินเดือนสูงพอสมควร เขาก็มีฐานะพอสมควร ตอนนี้ได้ทีแรกเลยก็คุยกันไปคุยกันมาก็ไปมาหาสู่กันปกติธรรมดา สี่ ปี ห้า ปีผ่านไป ฝรั่งบอกว่าฉันก็อายุเยอะขึ้นทุกวัน เอ่อ ฉันก็อยากจะแต่งงานกับเธอ ซึ่งถ้าเธอแต่งงานกับฉันเนี่ย เงินเดือนที่เธอได้เนี่ย เอ่อ เราไปได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วย ด้วยกัน เราอาจจะไปเที่ยวอันนู้นเที่ยวอันนี้เที่ยวรอบโลกด้วยกันอะไรด้วยกัน ก็ฝรั่งเขาก็มีฐานะพอสมควร เขาก็ส่งเงินเดือนให้ใช้มากพอสมควร ตอนนี้ทางบ้านมีปัญหาอะไรๆ เขาก็รับผิดชอบทุกอย่าง ดูแลทุกอย่าง เออ เวลาเขาไปประเทศไทยที เอ่อ ไปเที่ยวบ้านที่ต่างจังหวัดก็เห็นบ้านพ่อแม่ก็ เอ่อ ไม่ได้เรียบร้อยดีอะไรดี ก็แกก็ เขาก็ซ่อมนะ เขาก็ส่งเงินไปให้ซ่อมบ้านให้พ่อให้แม่ ทำหลังคา ทำนู่นทำนี่ ต่อเติมนู่นต่อเติมนี่ คือก็เป็นฝรั่งที่ใจดีพอสมควร แล้วก็คือดูแลดีทุกอย่างเลย มันเนี่ยผ่านไป สี่ ปี ห้า ปี ก็เลยตัดสินใจว่า โอเค ถึงเราจะเงินเดือนเยอะก็จริง ก็เงินเดือนเขาก็ เอ่อ สามหมื่น กว่า ก็คิดว่า เออ เงินเดือนเยอะก็จริง แต่ฝรั่งคนเนี้ยเขาก็บอกว่าเขาสามารถ support เราได้ เราจะอยากมีคู่ หรือว่าเราจะอยากอยู่แบบนี้ต่อไป ก็เลยตัดสินใจว่า เออ แต่งงานดีกว่า เพราะฝรั่งก็ขออยู่ตลอดอะนะ ก็เลยตัดสินใจลาออกจากงาน เพื่อมาทำเรื่องทำวีซ่าแต่งงาน ตอนนี้ก็ทุกอย่างก็ผ่านพ้นไปด้วยดี ฝรั่งก็โทรหาทุกวันอย่างงั้นอย่างงี้ ด้วยความรักใคร่ เงินทองที่เคยส่งให้ พอออกจากงานแล้วฝรั่งก็ส่งให้เพิ่มขึ้น เพราะรู้ว่าเธอก็มีภาระนะ เออ เธอต้องมีค่าน้ำมันรถ อันนู้นอันนี้ คือดูแลอย่างดีทุกอย่าง ก็ถึงเวลาที่วีซ่าออก แล้วก็ไปที่ เอ่อ ประเทศนั้น เอ่อ ย้อนนิดหนึ่ง ขอโทษที ก็คือเล่าไม่หมด คือน้องเขาเนี่ยก็เคยไป ไปหาฝรั่งที่ประเทศของเขาด้วย เขาก็ดูแลอย่างดีอะไรอย่างดี คือไปเนี่ย เอ่อ ไม่ว่าจะไปประเทศเขาหรือเขามาประเทศเรา เขาก็ take care อย่างดีทุกอย่าง นี่แหละมันเป็นข้อหนึ่งที่ว่ายอมตัดสินใจที่จะทิ้งงานเงินเดือนดีๆ แล้วก็ไปแต่งงานกับเขา เพราะว่าไม่ว่าจะไปหาเขาหรือเขามาหาเรา เขาก็ดูแลเราอย่างดีทุกอย่าง เวลาเรา เอ่อ เจอกันมีปัญหาอะไรกัน เขาก็จะแบบพยายามที่จะคุยเพื่อจะตกลงกัน เพื่อจะให้ เอ่อ ปรองดองกันน่ะทุกคน คือเวลามีปัญหากันปุ๊บ เขาจะรีบเคลียร์ให้ทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิม เพราะเขาพูดอยู่เสมอว่า ฉันรักเธอนะ ฉันไม่อยากให้ปัญหาเล็กๆน้อยๆที่เรามีกัน คนเราอะอยู่ด้วยกันน่ะมันจะต้องมีเนาะนิดๆหน่อยๆ ต่างคนต่างพ่อต่างแม่กันมันก็ปัญหาภาษาอาจจะไม่เข้าใจกันบ้างอะไรกันบ้างเงี้ย ฝรั่งก็พยายามจะเคลียร์ คือมันไม่ใช่เหมือน เอ่อ ฝรั่ง อันนี้แทรกนิดนึง ฝรั่งหลายๆคนอะ เขาไม่เคลียร์กับเรานะ เวลามีปัญหาในใจอะไรอย่างเงี้ย เราจะต้องเป็นฝ่ายเคลียร์กับเขา แต่คนเนี้ยคืออ่อนน้อมถ่อมตนนะทุกคน พยายามจะเคลียร์ปัญหานั้นอันนี้ เขาพูดอยู่เสมอว่า ฉันรักเธอนะ ฉันไม่อยากให้ปัญหาเล็กๆน้อยๆที่เราสองคนมีเนี่ย มาทำให้ความรักเราพัง อืม เขาพูด มันก็แลคลั่งรักดีอะนะทุกคน แต่นี่พอทำวีซ่าแต่งงานไปเสร็จ ก็ไปที่ประเทศเขา พอไปที่ประเทศเขา เรื่องมันเกิด เพราะว่าเราจะไปแต่งงานใช่ไหมทุกคน ความมันแตกว่าฝรั่งคนเนี้ยเขาก็มีผู้หญิงอีกคนหนึ่ง ซึ่งผู้หญิงคนนั้นน่ะ ถามว่าเขามีกันมานานหรือยัง เขาคบเรามา สี่ห้า ปี ส่วนผู้หญิงคนนั้นน่ะ เพิ่งคบได้ปีเดียว เออ เพราะว่าอาจจะเป็นด้วยความใกล้ชิดหรืออะไร มันอยู่ประเทศเดียวกันเนาะ ความใกล้ชิดหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เขาได้จับพลัดจับผลูไปมีอะไรกัน ทำให้ เอ่อ เรื่องมันบานปลาย คราวนี้พอน้องเขาไปอยู่ที่นั่นนะ การแต่งงานทุกคนไม่ใช่ว่าเราเดินทางไปด้วยวีซ่าแต่งงานปุ๊บ รุ่งขึ้นเราจะได้ไปจดทะเบียนสมรสเลย มันก็ไม่ใช่ คราวนี้การที่ เอ่อ รอเอกสารนั่น รอเอกสารนี่ รอหมายกำหนดการที่ว่าจะได้ขึ้นไปจดทะเบียน รอนัดหมายว่าได้ขึ้นไปจดทะเบียนเมื่อไหร่อะไรประมาณเนี้ย ก็ในขณะที่รออะ เออ ก็เลยไปรับรู้ของเรื่องผู้หญิงคนนี้ว่ามีผู้หญิงคนนี้เข้ามา ก็ผัวก็จะมีอาการแปลกๆ คือสามีก็จะมีอาการแปลกๆว่า เอ่อ เข้ามาบ้านแล้วก็สักแป๊บหนึ่งถ้ามี เอ่อ ข่าวสารดังมาเตือนมาดิ้งๆหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง ก็จะรีบจะพัดจะผูชะนี รีบออกไปประมาณนั้นน่ะ อืม ก็น้องเขาก็เอะ คือก่อนที่เขามาเยี่ยมเยือนสมัยก่อนนั่นน่ะ ที่เขามาหลายๆครั้ง มันก็ไม่เคยมีเหตุการณ์เช่นนี้ไง อันนี้เขาก็ไม่รู้ ก็พอถามปุ๊บเขาก็บอก อ๋อ มีงานด่วน มีงานด่วน ซึ่งเขาก็ เออ โอเค ก็แรกๆก็ยังไม่เท่าไหร่ แต่ว่า เออ นานเข้า คือนานเข้านี่ไม่ใช่อะไรหรอก เป็นเดือน อืม เพราะว่าการรอ เอ่อ นัดที่จะแต่งงานจดทะเบียนสมรสมันก็ต้องใช้เวลานะทุกคน อันนี้นานเป็นเดือน ก็เหตุการณ์เช่นนี้มันก็เกิดขึ้นบ่อยครั้ง จนเกิดความสงสัย เพราะว่าในช่วงที่เราอะมาเยี่ยมเยือนเขาที่บ้านเขา ก่อนที่เราจะทำเรื่องมาแต่งงานเนี่ย มันไม่มีเหตุการณ์เช่นนี้ มันไม่จำเป็นต้อง เอ่อ ออกไปเลิกงานแล้วกลับถึงบ้านแล้วกินข้าวอยู่กินอาหารกันอยู่ แป๊บนึงต้องรีบออกไปอะไรเงี้ย แล้วหายไป สองสาม ชั่วโมงแล้วก็กลับมา ก็เป็นอย่างนี้บ่อยครั้ง ก็เลยสงสัย คราวนี้ด้วยความสงสัยก็เลยแอบดู เอ่อ มือถือแฟนตัวเอง ก็ รู้ทุกครั้ง เพราะทุกครั้งเนี่ยตัวเองจำได้ว่าเวลานั้นเวลานี้ที่ว่าผัวจะรีบออกไปหลังจากกลับมาบ้านแล้ว ก็ไปดูมันก็จะมี เอ่อ การเขาเขียน เขียนหากันน่ะ ผู้หญิงก็นัดเจออะไรประมาณนี้ ใน ในออนไลน์เนี่ย ใน ใน contact ที่เขาติดต่อกันน่ะ มันก็มีรูปโปรไฟล์ผู้หญิง ผู้หญิงก็ เอ่อ ไม่แน่ใจว่าเป็นคนชาติเดียวกับเขาหรือว่าเป็นต่างชาติเหมือนกัน แต่สรุปแล้วเข้าไปอ่านเรื่องของเขาแล้วที่เขาติดต่อกันเนี่ย คือความสัมพันธ์ไม่น่าจะปกติ ไม่ใช่แน่ๆ เพราะว่ามีการบอกรักกันคิดถึงกันอะไรกันประมาณนี้ เธอออกมาหน่อยนะ อะไรประมาณเนี้ย ก็สรุปแล้วพอ พอแฟนกลับมา เขาก็เลยน้องเขาเลยตัดสินใจถามว่า เออ คือน้องเขาอุตส่าห์ทิ้งงาน คืองานเนี่ยลาออกจากงานมาเพื่อจะมาแต่งงานกับผู้ชายคนนี้ เพราะมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อืม เพราะมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรื่องการเงินการอะไรมันไม่ได้มีปัญหาใดๆ ก็มีปัญหาเรื่องนี้เรื่องเดียว เขาก็เลยคุยกับผู้ชายว่า เธอมีผู้หญิงอื่นใช่ไหม เขาก็ยอมรับความจริงว่าใช่ ถามว่าแล้วจะยังไง คือจะ อ่า สรุปง่ายๆเลย ถ้า ถ้าถามเอาความคิดพี่ก่อนนะ พี่ขอแทรกนิดนึง ฝรั่งคนนี้ก็คงจะเลือกน้องเขานั่นแหละ เพราะถ้าไม่เลือกเขาก็คงไม่ทำวีซ่าแต่งงานมา เพราะว่ามันก็ไม่ได้เสียเงินน้อย การที่ทำวีซ่าแต่งงานมาเงี้ย คือก็เลือกน้องเขานั่นแหละ แต่ด้วยความจับพลัดจับผลู ด้วย ด้วยความอะไรสักอย่างหนึ่งที่ไปเผลอไปมีอะไรกับผู้หญิงคนนี้ แล้วผู้หญิงคนนี้ถามว่า เออ ฝรั่งคนนี้จะรักผู้หญิงคนนี้มากมายไหม ถามว่ารักมากมายคงไม่ใช่ เพราะว่าถ้าเกิดเขารักผู้หญิงคนนั้นมาก เขาคงไม่มาแต่งงาน อยากจะแต่งงานกับน้องคนไทยคนนี้ใช่ไหม อันนี้ก็ทำเรื่องแต่งงานมา เสร็จแล้ว เออ ก็ยังออกไปมีความสัมพันธ์กับผู้หญิงคนนั้น ถามว่าด้วยสาเหตุอะไร เออ น้องเขาก็ถามว่า เออ เธอไปมีอะไรกันตั้งแต่เมื่อไหร่ อะไรเงี้ย แต่จริงๆเขารู้แล้ว เขารู้แล้ว เขาก็ถามว่า เออ เธออะไรยังไง เธอจะเลือกใคร ระหว่างฉันกับเขา คือฝรั่งก็บอกว่า ฉันก็เลือกเธอนั่นแหละ ถ้าฉันไม่เลือกเธอ ฉันจะทำเรื่องแต่งงานกับเธอทำไม เราจะรู้จักกันมานาน แล้วก็ในช่วงที่เราอยู่ด้วยกัน เราก็มีความสุขดี แต่น้องเขาบอกว่า แล้วทำไมเธอถึงไม่เลิกกับผู้หญิงคนนั้น ก็คือคุยกันไปคุยมาฝรั่งนี่ก็พูดความจริงอะเนาะว่า คือว่าจริงๆแล้วอะผู้หญิงอะ ผู้หญิงคนนั้นมันก็แซ่บไง อืม ก็ถูกใจเขา เรื่องบนเตียงเขา ก็เวลาเขาเขียนมาหาอะไรมาหาก็อดใจไม่ไหว คือครั้งแรกฝรั่งบอกว่าครั้งแรกเขาไม่ได้ เอ่อ ไม่ได้ตั้งใจ มันเป็นความเผลอไผล แต่หลังๆจากนั้นมันก็คือเป็นการถูกใจกันและกันเรื่องบนเตียง แต่ถามว่ารักผู้หญิงคนนี้ไหม ไม่ได้รัก แต่ก็พอใจในระดับหนึ่งเท่านั้น ก็คือเขาก็อธิบายให้สาวไทยนี่ฟังนะ เออ เขาพอใจเรื่องบนเตียง แต่ว่ารักไหม ไม่ได้รัก แต่ เออ คนที่เขารักคือน้องเขา และคิดจะแต่งงานด้วยคือน้องเขา น้องเขาบอกว่าถ้าเป็นอย่างนี้เธอต้องเลือก เธอต้องเลือก ฝรั่งก็เหมือนกับ คือมันเหมือนบ่ายเบี่ยงอะทุกคน ถ้าถามเราก็คงจะมีรักบ้างนิดหน่อยอะนะ ถ้าเกิดว่าไม่รักเลยก็คงไม่ใช่ ก็บ่ายเบี่ยงว่า เออ ก็ เดี๋ยวเขาก็ไปเองนั่นแหละ ประมาณนั้น คือมันต้องมีเหตุผลใด ๆ ที่ว่าผู้หญิงคนนั้นไม่สามารถมาอยู่กับเขาได้ เอ่อ ในความรู้สึกของน้องเขา ผู้หญิงคนนั้นอาจจะมีผัวอยู่แล้ว หรือว่าผู้หญิงคนนั้นอาจจะมีอะไรสักอย่างที่ไม่สามารถจะมาใช้ชีวิตอยู่กับแฟนเขาได้ ถึงได้ไม่ได้มาอยู่ด้วยกัน ถึงจะเรียกไปเรียกกันออกไปกินเป็นชั่วครั้งชั่วคราวแบบนี้ คราวนี้น้องเขาก็เลยตัดสินใจว่า ฉันก็หนึ่งเหมือนกัน ฉันก็ไม่ใช่ผู้หญิงกระจอกที่ว่าจะต้องมายอมรับเหตุการณ์เช่นนี้ แล้วจะต้องอยู่กับเหตุการณ์เช่นนี้ มาแต่งงานกับผู้ชายที่เรารักที่เราอุตส่าห์สละงานของตัวเองมา เพื่อจะมาแต่งงานกับเขา แล้วต้องมาใช้ชีวิตแบบนี้ ต้องมาอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ เขาจึงบอกกับผู้ชายว่า งั้นฉันขอไปเอง ซึ่งผู้ชายก็เสียใจนะ ทุกคนก็เสียใจร้องห่มร้องไห้ โอ๊ย เธออย่าไปเลย ฉันตกลงแต่งงานกับเธอแล้ว ฉันตั้งใจที่แต่งงานกับเธอ ฉันรักเธอมาก ถ้าฉันไม่รักเธอ ฉันจะทำเรื่องแต่งงานกับเธอทำไม ฉันส่งเสียให้เธอทุกเดือน ใช่ค่ะ ส่งเสียให้ทุกเดือน แต่ในขณะที่ส่งเสียให้ทุกเดือน ในขณะที่ทำเรื่องทำวีซ่าให้มาแต่งงานที่นี่ เธอก็ไปมีความสัมพันธ์กับคนอื่น ในขณะที่ได้วีซ่ามาแล้วมานั่งรอเพื่อจะไปจดทะเบียนสมรส เอ่อ ตามกฎหมายของประเทศเขา เธอก็ยังออกไปกับผู้หญิงคนนั้นอยู่ ฉะนั้นความสำคัญของฉันกับผู้หญิงคนนั้นไม่เท่ากัน น้องก็เลยตัดสินใจที่จะกลับประเทศไทย ก็ถามว่ารักผู้ชายคนนี้ไหม รักมาก แต่ก็เสียใจมากเช่นกัน แล้วก็คิดว่าไม่จำเป็นจะต้องมาทนกับเหตุการณ์เช่นนี้ สถานการณ์แบบนี้มันไม่ใช่ คือจะต้องอยู่ในสถานการณ์สองคน เราคือเมียจดทะเบียนสมรส และอีกคนหนึ่งก็ยังอยู่ในชีวิตเขา โดยที่เขาก็ไม่ได้ตัดออกไปจริงๆแล้วถ้าเขาทำเรื่องแต่งงานมาเนี่ย ทำวีซ่ามาแล้ว เขาจะต้อง ถ้าคนที่เขาจริงใจจริงๆนะ อันนี้แทรกนิดนึง เขาจะต้องตัดผู้หญิงคนนั้นออกทันที คือว่า อุ๊ย ฉันจะแต่งงานแล้ว เมียฉันจะมาแล้ว ไม่ได้นะ อย่างนั้น อันนี้ด้วยความอาจจะเป็นความเจ้าชู้ของเขาหรืออะไร อันนี้เราไม่สามารถพูดได้ แต่สรุปแล้วน้องเขาก็เลยกลับประเทศไทย ไม่แต่งงาน ถามว่าน้องเขาตัดสินใจผิดไหม ถ้าถามพี่ไม่ผิด เราก็หนึ่งเหมือนกัน ฉะนั้นถ้าเกิดเจอสถานการณ์อย่างนี้ ถ้าเราคิดว่าเราไม่ไหว เราก็มีงานมีการของเราทำ ถึงแม้เราจะลาออกมาแล้ว น้องเขาบอกว่าหนูต้องไปเริ่มต้นใหม่ พี่หนูต้องไปเริ่มต้นใหม่กับงาน กับการหางานใหม่ ซึ่งอายุหนูก็เยอะแล้ว หนูก็ไม่ได้หางานได้ ได้ง่าย แต่หนูก็มีเงินก้อนหนึ่งที่ เอ่อ สามารถที่เวลากลับ กลับไปประเทศไทยแล้วเนี่ย หนูก็ไปทำธุรกิจอะไรของหนูเล็กๆน้อยๆ คือจากงานดีๆที่หนูเคยมีเงินเดือน สามหมื่น กว่าทุกเดือนก็ไม่ได้ทำแล้ว ก็กลับไปเปิดธุรกิจของตัวเองเพื่อทำงาน เอ่อ ของตัวเองขายของของตัวเอง คือประมาณขายออนไลน์ขายอะไรประมาณเนี้ย ก็เพราะ เพราะว่าเขาไม่สามารถทนกันในสภาพเหตุการณ์เช่นนี้ได้ ถ้าต้องมาอยู่เมืองนอกแล้วมาอยู่ในสภาพนี้เขาก็ไม่เอา เขาอยากจะมาแชร์เรื่องเขาให้กับเอ่อหลายๆคนฟัง ซึ่งฝรั่งเขาก็สารภาพว่าที่มันเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ เพราะว่าความห่างไกลซึ่งกันและกัน ความหงอยเหงาซึ่งกันและกัน เขาก็เลยไปมีผู้หญิงอื่นที่ในประเทศเขา ซึ่งเรื่องเนี่ยมันเกิดขึ้นไม่นาน ในช่วงที่น้องเขาทำเรื่องเอ่อทำวีซ่าแต่งงานไปเรียนภาษาไปอะไรเงี้ย มันทำให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นเพราะความเหงาเพราะความห่างไกล แต่พี่จะบอกให้นะหนูเอ้ย มันไม่ใช่หรอก มันเป็นเพราะใจเขาไม่นิ่งพอ เขาไม่รักเรามากพอเท่านั้นเอง ถ้าเขารักรักเรามากพอ เขากำลังจะแต่งงานกับเราเนี่ย เขาไม่ไปขวนขวายหาคนอื่นหรอก อันนี้คบมากันต้อง สี่ห้า ปี ดูแลเรามาดีอย่างดี โทรคุยกันทุกวัน ก็ยังไปหาหากินของอื่น โดยที่ว่าจะมาอ้างว่า เพราะว่า เออมันห่างไกลกันทำให้ความใกล้ชิดกับคนอื่นทำให้เผลออกเผลอใจมันมันไม่ใช่เรื่องเผลอหรอก ก็ตั้งใจนั่นแหละ แต่จริงๆแล้วก็คือถ้าถามว่ารักเราไหมก็รักนั่นแหละ ถ้าไม่รักก็คงจะไม่ทำเรื่องเอาเราไป แต่อยากได้ผู้หญิงคนนั้นไหมก็อยากได้ คือจริงๆแล้วผู้ชายคนนี้ก็คงอยากได้ทั้งสองคน ผู้หญิงคนนั้นก็คงจะรับได้ที่เราจะไปแต่งงานกับฝรั่งคนนี้ แล้วเขาก็ยังอยู่ในชีวิตของฝรั่งคนนี้ เขาก็คงรับได้ แต่น้องรับไม่ได้ น้องก็แยกย้ายออกมา น้องทำถูกต้องแล้ว ถ้าเกิดว่าเอ่อโชคดีหนูหาคนใหม่ที่ดีกว่านี้ มันก็เราก็มีสิทธิ์ที่จะเจอคนใหม่ ที่ว่าไม่ต้องไปอยู่ในสภาพเหตุการณ์เช่นนี้ ฉะนั้นเอ่อเรื่องนี้น้องเขามาแชร์ให้เป็นอุทาหรณ์กับสาวไทยหลายๆคน อย่าคิดว่าคบกันมาสี่ปีห้าปีทำเรื่องแต่งงานจะไปจดทะเบียนสมรสกันฝรั่งจะซื่อสัตย์กับเราคนเดียว น้องเขาบอกโชคดีมากที่หนูจับได้ก่อนที่จะจดทะเบียนสมรส หนูจึงตีตัวออกห่างมา ไม่ด่าไม่ว่ากันนะคะ ก็เขาอุตส่าห์เอาเรื่องเขามาแชร์ มันเป็นความเจ็บปวดที่เขาได้รับ เขาบอกว่าชีวิตเขาทั้งชีวิตเขาทิ้งงานทิ้งการ เพื่อจะมาแต่งงานกับฝรั่งคนนี้จริงๆ แต่สิ่งที่เขาได้ก็เป็นการนอกใจที่ฝรั่งอ้างว่าแค่เผลอไปเผลอใจไปเพราะความห่างไกลที่เราไม่ได้อยู่ใกล้กันเท่านั้นเอง